พาไปที่เพชรบูรณ์กันหน่อยค่ะ พูดถึงสะพานลอยเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะเนอะไม่ได้ห้ามให้ใครข้าม
ค่ะ
ทุกคนสามารถข้ามได้ แต่ปรากฏว่ามันมีภาพค่ะที่แชร์กันในโลกออนไลน์ด้วยนะคะ ว่ามีคนเร่ร่อนค่ะ ไปยึดพื้นที่สะพานลอยเหมือนเป็นบ้านของตัวเอง
อืม ค่ะ
มีหนำซ้ำเอาผ้านี่มาขึงตรงทางขึ้นทางลงค่ะ ใครจะกล้า
ห้ามผ่านเหรอคะ?
ห้ามผ่าน ห้ามผ่านเลยนะคะ ขึงแบบนี้ไม่ให้คนข้ามแล้วนะคะเป็นความคืบหน้ากรณีที่สะพานลอยบริเวณสี่แยกไฟแดงไร่ยาสูบค่ะ เป็นสะพานลอยข้ามถนนสามัคคีชัยตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ มีคนเร่ร่อนนำผ้ามาปิดเอาไว้ทั้งสองด้านไม่พอนะคะ คนผ่านไม่ได้ แล้วเข้าไปดูข้างในค่ะ โอ้ ของเต็มเลยค่ะ เอากล่องกระดาษลังเนี่ยมาปูเป็นลักษณะเป็นที่นอน
ค่ะ
มีหมอน มีกระเป๋าจำนวนสี่ใบ มีเสื้อผ้าแขวนไว้เป็นราวสะพานเนี่ยเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีถังพลาสติกเมื่อสักครู่นี้ เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใส่น้ำจำนวนหนึ่งน่าจะอาบน้ำกันบนนี้เลยเนี่ยนะคะ แต่ตอนขึ้นไปตรวจสอบยังไม่เจอใครอยู่บริเวณนั้นค่ะ ซึ่งจากสภาพที่เห็นนี่น่าจะเป็นที่อยู่อาศัยมาสักพักใหญ่ๆแล้วด้วยนะ เพราะอุปกรณ์เยอะมากนะคะ
ค่ะ
สะพานลอยแห่งนี้เนี่ยสร้างไว้สำหรับให้ประชาชนที่อยู่ฝั่งชุมชนเสดียง ใช้สะพานลอยในการเดินข้ามถนนมาที่ฝั่งตัวเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ เนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวเป็นสี่แยกสัญญาณไฟแดงที่มีปริมาณรถค่อนข้างมากเลยล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่จากแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่หนึ่งนะคะ ก็ได้มารื้อเก็บกวาด บริเวณนั้นนะคะ แล้วก็ มาพร้อมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่พบคนเร่ร่อน รวมไปถึงครอบครัวผู้เสียหาย ซึ่งมีเพียงแม่แล้วก็ยายที่พิการตาบอดทั้งสองข้างด้วยนะคะขออภัยคุณผู้ชมคะ นอกจากนี้ยังมีผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่หนึ่งนะคะ ที่เปิดเผยว่าขณะนี้ได้ทำการเก็บกวาดเรียบร้อยแล้วนะคะกำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วก็ประสานงานกับทางเทศบาลให้ช่วยตรวจตราอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ แล้วก็ประสานไปยังพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ของจังหวัดเพชรบูรณ์ไปตรวจสอบคนเร่ร่อนค่ะ คือถ้าพบตัวนี้ก็ต้องดำเนินการตามระเบียบต่อไป เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยกันนะคะ ทำความสะอาดนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อย นางสาวปัทมาสงประเสริฐค่ะ ซึ่งเป็นนักสังคมสงเคราะห์ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยนะคะว่าจากการตรวจสอบพื้นที่เจอแต่อุปกรณ์เครื่องใช้หยากไย่ขึ้นเต็มไปหมดเลย ลักษณะว่าน่าจะไม่มีการใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ส่วนใหญ่พบแต่ผู้ป่วยทางจิตเวชที่ออกมาเดินตามถนนนะคะ ฟังเสียงนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เจอตัวนะคะแล้วคราวนี้จากอุปกรณ์ที่เราเห็นมีหม้อมีอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่ามีหยากไย่ขึ้นคือเหมือนว่า
อืม อืม
อ่าไม่อยู่มานานแล้วค่ะเหมือนเขาหายออกไปจากพื้นที่นานแล้วค่ะ
อืม อ๋อครับในพื้นที่เรามีไหมครับอ่าคนเร่ร่อนในในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เราอะครับผม
เบื้องต้นยังยังไม่พบเห็นผู้เร่ร่อนนะคะแต่ว่าที่เราเห็นที่เดินออกมาตามท้องถนนเนี่ยอาจจะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเวชแต่ถ้าแจ้งมาเราก็จะลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเราก็จะ
อืม อืม อืม
นำรพสตหรือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลงไปร่วมด้วย
อืมแต่ในเบื้องต้นเรายังไม่ยังไม่มีข้อมูลว่าเราเอ่อพวกคนเร่ร่อนในพื้นที่เรา มีจำนวนเท่าไหร่นี้ยังไม่มีเนาะ
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะบางบางคนก็พลัดหลงเดินออกมา
ผู้ป่วย อ๋อ